Hello, Earth. I'm here.
ตามเด้อโอ้
โอ้ก็ตามไหมโอ้
ตามแล้วตามแล้ว
ส่งกูส่งกดติดตามไปมันก็เลย มึงลืมเหรอ
ว่าปกติมันตีแบบตามอัตโนมัติเด้
เป็นบางเที่ย
ไอ้เหี้ยมันลงแล้ว
บางเที่ยก็
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไม่
ไอ้เหี้ยข้าง
มึงกดจริงเลยเพื่อน
แต่บ่ได้
ไอ้เหี้ย กูฆ่า กูตกอยู่พี่
โอ้ยปอ
Watch out!
ปอเพื่อนคิวฟรี
Marked a location.
มันจะชุบมันจะชุบมัน จะชุบมันมันจะชุบมัน มันมีอีกตัวหนึ่งมามีอีกตัวหนึ่งมาในบ้านมีอีกตัวหนึ่งมาในบ้าน มาถือมันชุบหมูมันมันชุบหมูมันอยู่นี่ตัวห นึง
Watch out!
หิวแล้วน้อง หิวแล้วน้อง
เนาะกูได้ยิงกูเอานี่
ตัวนึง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 
โอ้ระเบิด กูอือเลยวะ
Watch out!
ไปแล้วโอไปแล้วโอ
Help!
เอ้า ไอ้เหี้ยกูก็ไม่เห็น มันยิงแมนอยู่ไสวะ บักฆ่าหนึ่งแม่งถึงทุกดอกไอ้เหี้ยเขาก็ตาย
เอาโอบักปองบ่ลงสู่บักโอนะบักปอ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ปอลงไปหามึงตัวหนึ่งมาเพื่อน เอาลงอ่อนเส้น ลงน้ำพุฮ้อน
ไม่สนเลยวะ
I'm recalling a teammate.
กูสนใจที่ไหนกูดึงอยู่ ไม่
Thanks.
ทำไม เฮ้ย เราตกใกล้ๆกันไหม
ตัวใดล่ะ
นี่เครื่องบ้าน เจอบอสไหม
ตายไป บ่เหี้ย
เครื่องกันออนเส้นกับนี่เครื่องกัน โดมมันก็ไม่ เป็นเครื่องโดม
มึงเกี่ยวตัวใดก่อนเนี่ยมึงเกี่ยวทั้งโดมก่อนบ่
เออ
โอ้ถอยมาโอ้ออนเส้นปล่อยมันก่อนมันมามันหุ่น
มีคูณสี่อยู่
แต่
ปืนนี่หยังมันปืนนี่หยังสู้รู้ไหม
ปืนหยัง มันก็เป็นปืนไอ้ดอกธรรมดานี่ล่ะ
มันยังมีดรอปลง
คนมาสวง
Watch out!
อ๋อกล้องน้อยๆเนี่ย
อืม
ไม่ได้รับดอก
นะ กูรู้มึงจะเรียนกูเลยเล่นก่อน
เหี้ย
Help!
ไอ้หนุ่มก็จะถามสู้เฮ็ดหยังอยู่ มีคนบ่โอ้
มีอยู่ สองคน
อยู่ไส อยู่ไส
นำกูนี่แหละ อยู่บ้านซื้อของ
ของ
เลี้ยงไว้โอ้ นอกนี้ นี่เรียกโต
เปลี่ยนสองวะ
โอว่าสอง มันกดตายปะ
กินซองดิ
ปาดพวกบักตัว
โอ้ย
วัน วันไดโวเราบักสันหันเนี่ยกูบ่ได้หยังจักอย่าง
มึงนั่นแหละ
กูบ่ได้อีหลีเนี่ยกูบ่ได้หยังเลยเนี่ย
บ่ได้แฮงมึงเอาบอดไปแล้วโอ้ยเหี้ยไฟเผาเจ้าของ
<laughs> เออบอดแต่กูได้อยู่ <laughs> ไม่ใส่อีกตัวหนึ่ง
จับว่ะ เห็นสองตัวดิ เนี่ยมันออกไปแล้วดิบัน
มันกดไตก็แสดงว่าหมูมันไปชุบ <laughs> อ๋อ
ต้องการ 2 บาท
มึงนะมึงนะ
2 บาท2 บาท
บ่มีจักบาท
นี่บอก
โอ้กระสุนเขียว500ลูกพุ่นอะ
เห็นปะมึงเก็บแต่กระสุนเขียวไปนะเมื่อกี้ดิ
<laughs>
หัวแมงชันกูว่า ผีเข่า
หนุ่มค่า98หนุ่มคูณ4พร้อมเพื่อน
I got supplies.
แล้วว่าแต่กูนะไอ้ห่า ตอนเงายังงึกงึกงึกคักก็กูอีก เฮ้ย
ข้าม
เอาหน่อยนะสักคิวนะ ดิฉันยังไม่ได้สักคิวเลยนะ อ้ากูเก็บกระสุนมา เก็บระเบิดกับอะไร ผู้ใดน่ะคือไปแล้วซะแล้วนั่นน่ะ ให้เกาะสามผู้ใดข้างในได้
I got supplies.
เสียงอะไรวะ
กูเห็นมึงแล่นไปพุ่นแล้วมึงคือแล่นกลับมาป่ะ
เริ่มเก็บเงิน ไม่ซื้อบอก
มันต้องได้เสือเลยเหรอ จากว่า <laughs> โอ้ยแม่โอ้ ยังยัง
P90
ยัง
มีบอร์ดบ่ในสนามมวยเนี่ย
Watch out!
นี่บอดมาหากูว่ะสู
ไม่เห็นหรอก
มีบอร์ดไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยพี่90
เดียว
สวยสวยน็อกน็อกน็อกเฮ้ยมันมีที่ชุบเจ้าของมันมีที่ชุบเจ้าของปอ แปลมันก่อนแปลมันก่อนมันมีที่ชุบเจ้าของเขาดึงอีหนุ่มได้เออ ปอ
I'm recalling a teammate.
ปอจ้า เฮ้ยปอมูลงมาปอ
I'm recalling a teammate.
นี่ข้างหลังมาวะ
Thanks.
เดี๋ยวโดน
หลังมึงโอ้หลังมึง มันเข้ามาบ่ได้มันเข้ามาบ่ได้ เข้ามาบ่ได้มันต้องเข้าข้างหน้าอย่างเดียวโอ้ โอ้ต้องเข้าข้างหน้าอย่างเดียวมันต้องเข้าข้างหน้า อย่างเดียว
Watch out!
กูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว
ระเบิดระเบิด ชุบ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  ให้ยิงน้อง
กูจะตาย
ตัวไกลตัวไกล
หนุ่มเอาศพมันก็ได้หนุ่มนี่ หนุ่ม
Watch out!
เนี่ยกูกำลังเก็บปืนหางเอ้ย
ตัวเก็บเสียง
บีเอ็มฟอร์ M4 มันเนี่ย บีเอ็มโฟร์ป่ะ
มี
หาเบิ่งคนดู
เอ้า บ่ได้เก็บบ่วะ
เก็บเสียงไปใส่หรอวะ ยิงจะดีจังกูว่าแล้วคือว่ายิง
อยู่นี่ก็มีแต่สเก็ตบอร์ดก็ได้ เอาเขาวงกันอีกแล้วเหรอ
Watch out!
ข้างหน้ามีเด้อ
เหล็กออกฟังกูอีกแล้ว ในบ้าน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 เข้ามาในบ้านในบ้านในบ้าน
Watch out!
ไม่ยิงกูเลยวะ เฮ้ยอยู่ไหนไปเลยสองตัวนะ
เรียบร้อย
แม่งก็มาโพสเลย
Marked a location.
ตัวด้วยตัวด้วย
มองมากมองมากมองมากมันเห็นมองมาก
Watch out! Help! Watch out!
ตรงเดียววะ
นุ่มไปทำไมนุ่ม
เอา
ส่งเสียงเลยเฮ้ย เออไปมาให้ซุ่มมาเสียง แล้วตัวเดียว
<laughs>
บอดสู้พร้อมไปบินไปพร้อมกันเดี๋ยวจะตาย โอเค
แต่เกือบจะ
แล้วพอ เปรียบเปรียบอะไรแม่งเล่นตามเดียว อยู่ในกำแพงแน่นอนระเบิดระเบิดใช่ไหม ทางกำแพงแน่นอนเลย มาสั่งกำลังรถก่อน เฮ้ยไปเร็วเถอะ
โอ้ยผลปัดไปพุดอ่ะ
ตัวกูมันตัวกู
อยู่เนิ่นอยู่เนิ่น
Watch out!
อยู่ไส
เนิ่นมองกูมากเลยเห็นปะ
มาบอกว่ากูดู ไปเดี๋ยว ไปเข้าบ้านแล้ววะ
อยู่น้ำกูน้ำกู น้ำกูน้ำกู
Watch out!
อยู่ก้อนหินก้อนหิน
Marked an open door.
มันน่ารอดเลย เอามัน เฮ้ยกูระเบิดเด้อระวังเด้อ
เฮ้ยไอ้สัตว์หนีได้หนีดีมึงไอ้เหี้ย
<laughs> เอาข้าหลอก
We are number one.
เดี๋ยวยิงทีละสองคิวสองคิวเลยเด้อ <laughs> เดี๋ยวให้ยิงหน่อยลงหน่อยลงเลยเด้อ